สวัสดีครับ วันนี้ออกมาเบิ่งไร่มันสำปะหลัง มันสำปะหลังนี่ก็ประมาณ สามเดือน ถึงสี่เดือน เป็นหยังจั่งว่าสามเดือนถึงสี่เดือน มันก็ช่วงปลูกน่ะมันตายหลายแรงครับ มันก็สามเดือนสิหลายกว่า สามเดือนแหน่ สี่เดือนแหน่นี่ล่ะครับ ประมาณนี้ล่ะ ที่ออกมาเบิ่ง ช่วงนี้มันฝนตกดู๋นะครับ ช่วงฝนตกดู๋นี่ก็ มันก็จะมีโรค โรคมันสำปะหลังให้ระมัดระวังกันนะครับ ประเภทโรคโคนเน่า หัวเน่าในมันสำปะหลัง จากเชื้อราไฟทอปธอรา มันก็จะมีทุกช่วงนะครับ ในช่วงระยะปลูกใหม่ ระยะสร้างหัว จนถึงระยะสะสมแป้ง อาการที่พบนี่มันจะเป็น อาการใบเหลือง เหี่ยว และร่วง โคนต้นแสดงอาการเน่าเป็นสีน้ำตาลหรือดำนะครับ วันนี้ก็เลยสิมาฉีดยา ยาประเภทอันแก้ โคนเน่ารากเน่านี่ครับ ก็จะเป็น เมทาเล็กซิน เป็นสารกลุ่ม C มันเป็นสารประเภทรบกวนการสังเคราะห์กรดนิวคลีอิกนะครับ ตัวนี้มันก็ ช่วยพืชตัวอื่นนำ จะเป็นพืชที่มันจะช่วยป้องกันกำจัดประเภทรากเน่าโคนเน่าทุเรียนแหน่ โคนเน่าส้ม ราน้ำค้างองุ่น ราน้ำค้างข้าวโพด เน่าคอดินกล้าพืช เส้นดำยางพารา แต่สารชนิดนี้ถ้าใช้ติดต่อกันเป็นเวลานาน เชื้อสาเหตุโรคนั้นจะต้านทานได้ง่ายนะครับ มันควรจะเปลี่ยนสารตัวใหม่มาใช้นะครับ แนวทางการป้องกันอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ หนึ่งนั่นการคัดเลือกท่อนพันธุ์จากแหล่งที่ บ่มีการระบาดของโรค ตอนเราตัดลำมันเราก็หาเลือกลำมันดีดีไว้นะครับ หาคัดเลือกไปเรื่อย มันก็จะ มีพันธุ์สะอาดดีดีไปเรื่อยนะครับ ไว้ท่าใช้ สอง ก่อนปลูกแช่ท่อนพันธุ์ แช่ท่อนพันธุ์นี่ด้วยสารเมทาเล็กซิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี นะครับ อัตรายี่สิบห้า อัตรานี่ยี่สิบถึงห้าสิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตร หรือฟอสอีทิลอลูมิเนียม แปด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี อัตราห้าสิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตร เป็นเวลาสิบนาทีนะครับ การปลูกนี่ก็ควรจัดระยะปลูกให้เหมาะสมเพื่อให้ทรงพุ่มโปร่ง ทำให้สภาพแวดล้อมมันบ่เหมาะสมต่อการระบาดของโรคนะครับ สี่นะก็หมั่นตรวจแปลงปลูกอย่างสม่ำเสมอ เมื่อพบต้นที่แสดงอาการของโรคนั้น ควรนำ ควรถอนนำไปทำลายนอกแปลงปลูก เดี๋ยวโรยปูนขาวนะครับ หรือราดด้วยสารเมทาเล็กซิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี อัตรา ยี่สิบถึงห้าสิบ กรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ หรือฟลอตอีทิลอลูมิเนียม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี อัตรา ห้าสิบ กรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ บริเวณที่ถอนและโดยรอบมันโดยรอบๆห่างออกไปประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ห้านั่นหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนั่นควรเก็บเศษเหง้าและเศษซากมันสำปะหลังไปทำลายนอกแปลงปลูกนะครับ ถ้าเกิดการระบาดของโรคแล้ว มันจะบ่คุ้มค่ากับที่ลงทุนไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ฝาก ฝากเป็นข้อคิดให้นะครับ ผู้ใดที่เฮ็ดมันสำปะหลังนะครับ ถ้ามันเสียมาแล้วมันจะบ่คุ้มนะครับ สวัสดีครับ